มาสูบปลาจ้า
ทำไมไอ้จินซื้อเตาออกมาแล้วเนี่ย มาเด้อมาเด้อว่าสิบอกว่าเอากาแฟออกมาสิเผาป่า
<coughs>
มาเร็วๆอีไรนกมันนก นกแล้ว อีไรนกแม่ กูน่ามากเตาอยู่แม่ มากเตาอยู่น่ะ อันตามาขามสี่เนาะ
เขางามขนาด
ไอ้ต้นหอบเอาเตามาแน่อยุไทยอยุรถไถน่ะ
แดงทำไม
แหลงมาสอบทานลูกเสือกูแล้วเป็นวิ่นยังไง
เออเออเออบ่ต้องบ่แล้วเฮ็ดหยังกูเลี้ยงนกกูก่อนแป๊บนึง
ว่ามันบังคับแล้วมาตั้งเคียงให้ซื่อๆนี่
มึงจะมาหยาดน้ำรถ
ก็เลยบ่ได้ไปขายของก็เลยมัน
มันเป็นบินบ่
หายใจนี่เอาพุ่มแพ้ขึ้นเนาะพุ่มบ่ได้นอนขึ้น
<coughs> โอ้ยเข่าแม่งามขนาด <coughs> ขี่รถหอนหน้าพุ่นนะพี่น้อง น้องนี่มกหมดแล้ว หมกหมดแล้วโอ้ยเข่าแม่ สงามแทน <coughs> แหนงน้ำไม้ กำลังพอดีแกงพี่น้อง อุ้ยเข่า เข่ากำลังงามมาสูบปลา หน้า อยู่บ้านดุงจ้าตอนนี้อยู่บ้านดุงอยู่บ้านสายมูลบ้านจันจ้า โอ้ยหาเบิ่งแหนงหน่อไม้ก่อน ปาดแหนงหน่อไม้พี่น้อง หาเบิ่งแหนงหน่อไม้ คนเอาไปเบิด บ่ทัน ผู้หาไปขายก็มี อืมค่ะน้ำทั้งพี่แม่ น้ำทั้งพี่บ่มีน้ำมันแห้ง อ๋อ หาแหนงหน่อไม้ แหนงหลายอยู่เด้อพี่น้อง มามือหลังคนนั่นละมาลักเอา ไม่อีหยังซั่น ใบประกอบ ใบประกอบกินกับลาบกับก้อย ก้อยปลา ผักขะ ยอดผักขะก็มี <coughs> ภูมิแพ้ขึ้นทั้งไอทั้ง หอบพุ่นนะยอดผักขะ ปะคะ น้ำก็ บ่มี <coughs> โอ้ยร้อน
เป็นได แข็งบ่เป็น
<laughs>
นี่แม็กมานี่มาเอานี่ไปช่วยพ่อนะ
ไปแม่ไปแม่ไปซอยพ่ออีละ
มาซอยพอนะแม่
ไปแม่ไปขนของลงรถซอยพ่อ หมากอันนี้ก็บ่สุกหมากหุ่มห่อ แซ่บยะนี่หวาน เป็น พี่น้อง เอามัน
มาละ
งั้น
กระมัง
ต้นบักหุ่มห่อ ส้มห่อ
แม็ก แม็กแม่มึงไปมึงเอาเกียงไปนะเด้อเอาจะเกียงอยู่บ่
โจมเคียงซอยพ่อไปเลยแล้ว ยายสิเบิ่งหมักสมห่อนี่กินหมากมันแซ่บคือหยังนี่ สมห่อ สมสมหวานหวาน <coughs> เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน <coughs> ตะกี้แต่น้อยน้อยอันพี่น้อง กินหมากอันนี้ไหมเคยกินน้ำบ่เคยกินบ่ นี่บักสมห่ออันนี้มันแกะ เปรี้ยวหวาน หนึ่งใส่ปลา <coughs> ยอดมันเอามาหนึ่งใส่ปลา โอ้ยเขาหน้าปัง เขาหน้าปัง ตะกี้เป็นป่าเขาเบิดเดี๋ยวนี้เขามาปลูกอ้อยใส่ เป็นป่าอ้อย <coughs> โอ้ยฮ้อนสุดสายหูสายตาพี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮง นะ <coughs> หนึ่งใส่ปลาอันนี้ พี่น้องเคยกินบ่เครือนี่ เครือบักสมฮอ คนไทยเอิ้นอิหยังวะหุ่มฮอบ่ฮึต้นอิหยัง คนอีสานเอิ้นบักสมฮอ อื้อฮ้อน ตำบักหุ่งผาเผาปลาพี่น้องเอ้ย กินอยู่ไร่อยู่นา ฮ้อนขนาด ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพู้นน่ะข้าวกำลัง เหลืองเต็มทุ่ง กำลังได้เกี่ยว พี่น้องเอ้ย ข้าวหน้าปัง ข้าวหน้าปังข้าวหน้าปัง <coughs> อยู่ในป่าไม้เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย โอ้ยข้าวแม่งามขนาด ข้าวหน้าปังเม็ด ห่วงเหลืองเต็มทุ่ง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญสวัสดีค่ะ